สวัสดีทุกคน วันนี้ไม่ ไม่ได้ลงเล่นน้ำกับหลาน ขี้เกียจสระผม เลยมานั่งเฝ้าหลานเฉยๆ นั่งไปก็คิด ถึงเรื่องราว ที่ผ่านมาของตัวเอง ชีวิตกว่าจะผ่านมาได้ขนาดนี้นะมานั่งไขว่ห้างอยู่ที่สระว่ายน้ำนี่ก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ จากระหกระเหินลำบากลำบน สู้ประกัดตีนถีบกับลูก กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผ่านมาได้ก็เหมือนฝันทุกคน ถ้านึกถึงสมัยที่อยู่ต่างจังหวัด มันก็ลำบาก แต่ความลำบากของสมัยอยู่ต่างจังหวัดมันก็ลำบาก แบบคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกคนโบราณ ที่แบบมีอะไรก็ ก็กิน ตามมีตาม ตามมีตามเกิด มันไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้ความลำบาก ถ้าเป็นเมื่อก่อน คำว่าตามมีตามเกิดก็คือมี มีอะไรก็ทำกินน่ะ มีตั๊กแตน มีจิ้งหรีด กบเขียด ที่เราเอามาปรุงอาหารได้เราก็กิน กินตามที่มัน ที่มันเป็น สมัยที่เรายังเด็ก ปลาหลงปลาไหลกินเป็นหมดสมัยก่อน แต่พอเราโตเราก็ มันไม่ได้กินนานแล้วเนาะ ก็ไม่กล้ากินแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนบาปบุญเราไม่ค่อยรู้หรอก เป็นคน เป็นคน เป็นคนที่ จะต้องเข้าครัว ตั้งแต่เจ็ดขวบอะ ถ้าที่จำความได้ก็คือเป็นคน จะต้องเป็นคนทำกับข้าว ให้แม่ให้พี่ให้น้อง กิน อันนี้ก็เล่าความเป็นมาเป็นไป นึกอะไรออกก็เล่าไป ก็เอาประมาณนี้แล้วกันทุกคน บ๊ายบายค่ะ